ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่สองร้อยหกสิบสามเปรนามาเยี่ยมริชาร์ดในคุกเขาบอกเธอไม่ควรมาที่นี่เปรนาบอกเธอไม่สนใจริชาร์ดไม่อยากคุยกับเธอแต่เธอก็ยืนกรานที่จะคุยกล่าวหาว่าเขาสร้างเรื่องแสร้งทำเป็นบริสุทธิ์เธออยากรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ประกันตัวและเธอเข้าใจแล้วว่าเขาไม่ประกันตัวเพียงเพราะเพื่อจะอวดเท่านั้นเขาสร้างเรื่องและแสร้งทำเป็นว่าบริสุทธิ์ริชาร์ดบอกว่าอย่าได้กล่าวหาในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำเขาอยู่ตามที่เธอต้องการและเขาไม่อยากออกไปจนกว่าเธอจะเชื่อว่าเขาบริสุทธิ์เขาระบายความในใจออกมาเขาไม่อยากให้เธอเชื่อว่าเขาเป็นคนชั่วร้ายเขาทนไม่ได้ความคิดของเธอนั้นมีผลต่อเขาแต่เปรนาก็เหมือนเฉยสิ่งที่เขาพูดอนุรักษ์และอนุพันธ์นั่งคุยกับโมหินีที่โซฟาโมหินีถามอนุรักษ์ว่าเขาจะไปไหนในสภาพนี้ขอให้เขาพักผ่อนอนุรักษ์บอกเขาโอเคแล้วโมหินีบอกเปรนาตัวร้ายไปพบริชาร์ดที่สถานีตำรวจเพื่อนของโมหินีเข้ามาเห็นอนุรักษ์มีผ้าพันหัวอยู่อนุพันธ์ก็รีบบอกว่าอนุรักษ์ลื่นล้มอนุรักษ์ขอตัวเพื่อไปทำธุระมีงานด่วนโมหินีให้อนุพันธ์ตามไปด้วยแต่อนุรักษ์บอกเขาจะไปคนเดียวโมหินีขอให้เพื่อนเธอหาคู่ที่ลงตัวให้อนุรักษ์คนที่สามารถยอมรับอดีตเขาได้อนุพันธ์กลับเข้ามาเอาสองจดหมายให้โมหินีได้ยินที่พวกเขาคุยกันจึงบอกว่าอนุรักษ์บอกเขาว่าจะไม่แต่งงานกับใครอนุรักษ์ขับรถออกมาคนเดียวชิวานีโทรหาเพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับสุขภาพเขาเธอบอกเธอกำลังจะไปหาเขาอนุรักษ์ขับอยู่ไม่ไกลจึงมารับชิวานีชาดามาพบริชาร์ดเปรนาออกมาเห็นชาดาขอให้เปรนาบอกให้ริชาร์ดเซ็นเอกสารประกันตัวเปรนาบอกริชาร์ดโตแล้วสามารถตัดสินใจเองได้และพาชาดาเข้าไปเยี่ยมริชาร์ดชีวานีอนุรักษ์เดินทางมาที่สถานีตำรวจอนุรักษ์ขอให้ชีวานีเข้าไปข้างในแต่ชีวานีไม่เห็นด้วยส่วนริชาร์ดขอให้เปรนาเข้าใจเขาเปรนาเห็นอนุรักษ์และนึกถึงคำพูดเขาอนุรักษ์เข้ามาเห็นเปรนากับริชาร์ดจับมือกันเปรนาก็ดึงมือริชาร์ดที่จับแขนเธอเข้ามากุมมือเขาบอกกับริชาร์ดว่าพอไม่มีเขาบ้านก็น่าเบื่อมากริชาร์ดหันไปเห็นอนุรักษ์จึงกุมมือเปรนาตอบเปรนาเดินออกไปอนุรักษ์ทำทีจะเดินตามริชาร์ดขอให้อนุรักษ์หยุดวิ่งไล่ตามภรรยาของเขา ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่สองร้อยหกสิบสี่อนุรักษ์หยุดเปรนาบอกเธอว่าเขาอยากบอกเธออะไรบางอย่างว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เธอทำและเล่าถึงความสัมพันธ์ในอดีตเขากับโกโมริกาและบอกเหตุผลที่เขาแต่งงานกับโกโมริกาเขารู้ว่าเปรนากำลังทำแบบเดียวกับที่เขาทำเขาไม่ใช่เด็กที่จะไม่เข้าใจเรื่องนี้เธอไม่เข้าใจความรักที่เขามีต่อเธอชาดาสงสัยว่าเปรนาและอนุรักษ์กำลังพูดถึงอะไรเริ่มคิดว่าทำไมชายสองคนถึงตกหลุมรักเปรนาอนุรักษ์ไปพบริชาร์ดบอกเขาต้องการให้เปรนากลับเข้ามาในชีวิตของเขาเพราะเปรนารักเขาเขาต้องการเปรนามุยนีดูถูกริชาร์ดต่อหน้าเพื่อนๆเธอชาดากลับมาโต้กลับอย่างสมน้ำสมเนื้อทั้งคู่โต้เถียงกันชาดาบอกมุยนีว่าเธอควรที่จะขอบคุณริชาร์ดและเปรนาที่ทำให้อนุรักษ์หายดีเปรนาขอให้ทั้งคู่หยุดโต้เถียงกันมุยนีขอร้องชาดาว่าอย่าส่งเปรนาไปขอความช่วยเหลือจากใครเพื่อจะช่วยริชาร์ดเหมือนที่พวกเขาเคยทำผิดพลาดในอดีตชาดาบอกให้มุยนีอย่ากังวลเรื่องเปรนาและเดินพระไป ชีวานีคุยกับอนุรักษ์ถามอนุรักษ์เกี่ยวกับบทสนทนาเขากับริชาร์ดอนุรักษ์ถามชีวานีว่าตัวเขาขาดอะไรในตัวเขาไม่เหมาะสมกับเปรนาหรืออย่างไรชีวานีให้เขายอมรับความจริงและก้าวต่อไปอนุรักษ์บอกว่าเปรนานั้นรักเขาไม่ใช่ริชาร์ดเขาหวนคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆส่วนริชาร์ดคิดถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเปรนาเขาสงสัยว่าทำไมเปรนาถึงได้มีความสำคัญกับเขามากขนาดนี้และตั้งแต่เมื่อไหร่กันอนุรักษ์เห็นเปรนาดูแลคุกกี้เขาจึงถามเปรนาว่าเขาช่วยกล่อมคุกกี้ให้หลับได้หรือไม่เปรนาและอนุพันธ์ยืนมองเขากล่อมคุกกี้ชาดาบอกเปรนาว่าพฤติกรรมของริชาร์ดเปลี่ยนไปเธอขอความช่วยเหลือและให้เปรนาบอกริชาร์ดให้เซ็นเอกสารประกันตัวแล้วกลับมาบ้านเขาไม่เคยทำตัวแบบนี้เปรนาบอกเขาไม่อยากประกันตัวออกมาเพราะมีเหตุผลบางอย่างอนุรักษ์ถามอนุพันธ์เกี่ยวกับแผนการของเขาอนุพันธ์กลัวว่าอนุรักษ์จะเสียใจอีกครั้งดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่สองร้อยหกสิบห้าเปรนาตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเมื่อจะต้องเลือกระหว่างริชาร์ดกับอนุรักษ์เธอคิดว่าริชาร์ดผิดสัญญาที่บอกจะไม่ทำร้ายอนุรักษ์ฝ่ายริชาร์ดพยายามอย่างหนักที่จะรับมือกับความรู้สึกของตัวเองเปรนานั้นเป็นผู้หญิงที่ดีเขาต้องการให้เปรนาตระหนักรู้ว่าเขาบริสุทธิ์ส่วนอนุรักษ์บอกอนุพันธ์ว่าริชาร์ดไม่ได้เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุเป็นตัวเขาเองที่กระโดดขวางหน้ารถเขาแค่ต้องการกำจัดริชาร์ดออกไปจากชีวิตของเปรนา อนุพันธ์ผิดหวังในตัวของอนุรักษ์โดยที่ทั้งสองไม่รู้ว่าเปรนาได้ยินบทสนทนาทั้งหมดเปรนาตัดสินใจสู้เพื่อคดีของริชาร์ดเปรนาบอกอนุพันธ์ว่าเธอคิดว่าเขาเป็นคนเดียวในครอบครัวบาซูที่ห่วงใยความรู้สึกของเธอเธอรู้สึกแย่และตั้งคำถามกับอนุพันธ์ที่สนับสนุนอนุรักษ์เธอปฏิเสธที่จะคุยกับอนุรักษ์และรู้สึกแย่ที่ไม่เชื่อริชาร์ดทันวีมาพบริชาร์ดบอกเธอรู้สึกแย่เขาขอให้เธออย่ากังวลริชาร์ดขอให้ทันวีอย่าได้โทษเปรนาในเรื่องใดๆทั้งสิ้นทันวีบอกว่าดูเหมือนเขาจะรักเปรนาริชาร์ดถึงกับขู่ทันทีว่าถ้าหากเธอไม่ชอบเปรนานักเขาจะส่งเธอออกจากอินเดียฝ่ายอนุรักษ์บอกเปรนาว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อเธอริชาร์ดสมควรติดคุกเพราะทำลายชีวิตคนไปมากเปรนาถามว่าเขารู้สึกสำนึกผิดบ้างไหมอนุรักษ์บอกเขาไม่ได้รู้สึกผิดอนุรักษ์ถามเปรนาว่าทำไมเธอถึงเกลียดเขามากขนาดนี้เธอบอกเธอไม่ได้เกลียดเขาและปฏิเสธที่จะกลับเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะด้วยในชีวิตใดๆก็ตามชิวานีมาถึงสนับสนุนอนุรักษ์ชิวานีบอกเปรนาว่าเธอน่าจะโชคดีที่ได้เจอคนรักอย่างอนุรักษ์ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่สองร้อยหกสิบหกอนุรักษ์ถามเปรนาว่าเธอรู้สึกอย่างไรต่อเขาเปรนาบอกเขาไม่ใช่คนเดิมที่เธอรักไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอยังคงจะอยู่กับริชาร์ดเปรนาก็เดินทางไปสถานีตำรวจชิวานีเป็นห่วงอนุรักษ์เธอต้องการจะให้เขามีความสุขอนุรักษ์มั่นใจว่าเปรนาจะทำทุกอย่างเพื่อนำริชาร์ดออกจากคุกเปรนาเข้าเยี่ยมริชาร์ดเขาถามว่าทำไมเธอดูเสียใจเปรนาขอโทษที่ไม่ไว้ใจเขาเธอได้รู้แล้วว่าเขาบริสุทธิ์ริชาร์ดบอกเขารอเวลานี้อยู่ เปรนาบอกริชาร์ดว่าเธอได้ยินอนุรักษ์คุยกับอนุพันธ์ทำให้เธอได้รู้ความจริงทั้งหมดเธอโทษตัวเองที่ทำให้ริชาร์ดต้องติดคุกริชาร์ดไม่อยากจะให้เปรนาโทษตัวเองเขาเห็นเธอร้องไห้อยากที่จะยื่นมือให้เธอแต่ก็ลังเลที่จะยื่นออกไปเขาบอกกับเธอว่าเขาเคยบอกเธอตอนสวดมนต์พิธีพระพิฆเนศเปรนาบอกเธอจำได้ริชาร์ดบอกเขาได้ยินแผนการของอนุรักษ์หลังงานเลี้ยงอนุรักษ์วางแผนที่จะขวางหน้ารถเขาเขายังได้บันทึกวิดีโอเอาไว้ในโทรศัพท์เขาต้องการจะให้เธอดูเขาต้องการจะให้เปรนารู้ว่าเขาบริสุทธิ์ความสัมพันธ์ของพวกเขาเกิดขึ้นจากความไว้วางใจและเข้าใจกันเขาไม่ได้โกหกเธอเธอโทรหาคุณเมราเพื่อขอเอกสารประกันตัวเพราะเธอต้องการจะให้ริชาร์ดออกจากคุกดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่สอง ร้อยหกสิบเจ็ด อนุรักษ์มาหาโมลอยและร้องไห้บอกเขาต้องการพ่อไม่มีใครจะเข้าใจเขาแม้แต่เปลนาทุกคนคิดว่าเขาเอาแต่ตามหาเปลนาแต่แท้ที่จริงเขาแค่ขอชีวิตตัวเองเขากอดโมลอยแล้วร้องไห้อนุรักษ์รู้สึกถึงมือของพ่อที่อยู่บนศีรษะอนุรักษ์ดีใจที่รู้ว่าพ่อกำลังฟื้นตัวริชาร์ดได้รับการอนุมัติประกันตัวเมลาขอบคุณเปรนาที่อธิบายให้ริชาร์ดฟังจนยอมประกันตัวริชาร์ดบอกเปรนาว่าไม่ว่าเธอจะต้องการอะไรก็เกิดขึ้นได้ตามต้องการเปรนายิ้มเขาให้เปรนาดูวิดีโอที่บันทึกไว้เปรนาปลีกไปดูและโกรธริชาร์ดลบวิดีโอบอกว่าไม่ต้องการมันอีกแล้วเขาเคยจะใช้สิ่งนี้ลงโทษอนุรักษ์แต่ตอนนี้เขาไม่อยากจะให้เปรนารู้สึกแย่รถจอดกลางทางคนขับรถบอกรถสตาร์ทไม่ติดต้องใช้เวลากว่าช่างจะมาซ่อมริชาร์ดเปรนานั่งแท็กซี่กลับระหว่างทางทั้งคู่มีช่วงเวลาความใกล้ชิดกันอนุรักษ์ได้ยินเสียงกลิ่งประตูจึงมาเปิดประตูเขาเห็นเปรนาเขาบอกว่ากำลังคิดว่าทำไมเธอถึงไปนานขนาดนี้ริชาร์ดเข้ามาเอ่ยขอบคุณที่มาเปิดประตูให้อนุรักษ์ตกใจและรู้สึกผิดหวังเขาถามริชาร์ดว่าออกจากคุกได้อย่างไรริชาร์ดขอให้อนุรักษ์หยุดทำเป็นใส่ซื่อเขามีหลักฐานเอาผิดอนุรักษ์เปรนาบอกถึงเรื่องคลิปให้อนุรักษ์ฟังอนุรักษ์ถามว่าแล้วทำไมเขาถึงได้มอบตัวริชาร์ดบอกเขาอธิบายให้แค่คนสำคัญฟังเท่านั้นอนุรักษ์ไม่ใช่หนึ่งในนั้นเปรนาบอกว่าอนุรักษ์เปลี่ยนไปมากมุยนี้ตกใจเมื่อมองไปที่ริชาร์ดเธอถามว่าเขาได้ประกันตัวมาได้อย่างไรเปรนาห้ามไม่ให้ริชาร์ดบอกมุยนีเกี่ยวกับอนุรักษ์ชาดาเข้ามาสวมกอดริชาร์ดขอบคุณเปรนาที่ประกันตัวริชาร์ดออกมาชาดาบอกเขาว่าการอยู่ใต้ชายคาเดียวกับครอบครัวบาซูนั้นเป็นไปไม่ได้อีกแล้วมุยนีบอกเธอจะดีใจมากถ้าออกไปจากบ้านของเธอริชาร์ดขอให้ชาดาดูแลทันวีที่พูดจาแปลกๆกับเขาเปรนาบอกริชาร์ดว่าเธอไม่สามารถยืนตรงข้ามกับอนุรักษ์ได้แม้ว่าเขาจะทำผิดก็ตามริชาร์ดบอกว่าเปรนาคงจะรู้สึกแย่แต่มันไม่ใช่ความผิดของเธอ